ต่อไปเชิญท่านวันครับตามด้วยท่านสำลีรักสุทรีนะครับ
ท่านประธานที่เคารพผมวันอยู่บำรุงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขตบางบอนหนองแขมพรรคเพื่อไทย วันนี้ขออนุญาต หารือกับท่านประธาน เรื่องในวันนี้นั้นเนี่ยผมเคยได้หารือกับท่านประธานมาแล้วก่อนหน้านี้เมื่อประมาณกลางปี 2562 สมัยเป็นสภาชั่วคราว สภา TOT นะฮะที่ TOT และถ้าจำไม่ผิดจะเป็นการหารือครั้งแรกในสภาผู้แทนราษฎรของผมในฐานะสสสมัยแรกอีกด้วยแต่ปัจจุบัน เรื่องที่ผมขอไว้ยังไม่ได้รับการแก้ไขแต่อย่างใดทั้งสิ้นวันนี้จึงมาฝากย้ำกับท่านประธาน ให้แจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการเร่งรัดแก้ไขให้โดยด่วนดังนี้ครับเรื่องที่1เร่งรัดติดตามการแก้ไขปัญหาจราจร ถนนบางบอน5ถึงซอยเพชรเกษม81ช่วงสะพานข้ามคลองภาษีเจริญที่มีช่วงแคบเป็นคอขวดทำให้มีปัญหารถติดสะสมเป็นระยะทางยาว เรื่องที่2ถนนบางบอน3ถึงซอยเพชรเกษม69ช่วงสะพานข้ามคลองภาษีเจริญแยกคลองขวาง มีช่วงแคบเป็นคอขวดเช่นเดียวกันนะครับรถติดสะสมเป็นทางยาว เรื่องที่3ถนนเอกชัยมุ่งหน้าออกถนนกาญจนาภิเษกมีช่องทางการจราจรแคบเหลือ1ช่องทางเดินรถทำให้รถเคลื่อนตัวช้าและรถติดสะสมเรื่องสุดท้ายครับเรื่องที่4ขอให้ติดตามโครงการสะพานข้ามแยกบริเวณ3แยกบางบอนซึ่งในอดีตเคยมีการเสนอโครงการนี้ไปแล้วแต่เรื่องเงียบหายไปฝากท่านประธานด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ